สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณหลังวัดดอนเมือง ถนนสงประภา ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองเปรมประชากร ด้านขวามือของผมนะครับ ก็เป็นบ้านหลังใหม่ที่เขามีการปลูกสร้างกำลังจะเสร็จแล้ว เพื่อให้ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณหลังวัดดอนเมือง ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่นี้ คงอีกไม่นานแล้วนะครับ บ้านหลังใหม่ก็จะเสร็จ คลิปนี้ก็จะพามาดูโครงการบ้านมั่นคง คลองเปรมประชากรหลังวัดดอนเมือง เขาได้มีการสร้างเขื่อน แล้วก็ปลูกบ้านนะครับ ทั้งสองฝั่งคลองเลย ตั้งแต่ช่วงประมาณถนนสงประภานะครับ ยาวไปทางด้านทิศใต้ จนถึงแถวแถวซอยข้างธนาคารไทยพาณิชย์ บริเวณรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมืองเดี๋ยวผมจะลงเดินนะครับ ตั้งแต่ทางเดินด้านซ้ายนะ ที่เขามีการก่อสร้างอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จากหลังวัดดอนเมืองจนไปถึงโรงแรมอมรีดอนเมืองชุมชนที่เข้ามาอาศัยปลูกบ้านรุกล้ำริมคลองเปรมประชากร หลังวัดดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร ในอดีตนะครับ คนภายนอกเมื่อเดินเข้ามา ก็จะมองเห็นเป็นสภาพแบบ ก็คือเป็นบ้านสลัมริมคลอง ที่เข้ามาบุกรุกที่สาธารณะ จะมีบ้านไม้โทรมๆเก่าๆ คุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทางเข้าออกก็จะเป็นซอยแคบๆ เป็นบ่อเกิดแห่งอาชญากรรมได้ง่าย แล้วก็มีขยะมูลฝอยนะครับแล้วก็น้ำท่าอะไรก็สกปรกมากมายนะ คนที่มาอาศัยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาจะทิ้งของนะ ก็โยนลงคลองครับ โยนถุงพลาสติกใส่ของแล้วโยนลงไปบ้างอะไรบ้าง ภาพเก่าเมื่อสักครู่ก็เป็นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านไปหนึ่งปีนะครับเปลี่ยนไปเยอะ ก็จะเห็นว่ามีคนงานนะครับยังทำงานอยู่นะยังมีการตกแต่งนะครับมีการติดตั้งซ่อมแซมนะครับแล้วก็พวกทำราวกันตก บ้านซ้ายมือ ก็เป็นบ้านที่ ไม่ได้ร่วมในโครงการนะครับ บางหลังก็มีร่วมนะครับบางหลังก็ไม่ได้ร่วม ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองชุมชนนะครับด้านขวามือของผมเนี่ยจะเป็นชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะอยู่แถวๆด้านหลังโรงแรมอมรีดอนเมืองตรงนี้จะเป็นชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ สำหรับชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการปลูกบ้านแล้วนะครับเริ่มทำโครงบ้าน บางช่วงก็ทำโครงหลังคาแล้ว ตรงชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์นะครับเขามีการก่อสร้างก่อนนะบ้านก็เลยจะเสร็จแล้ว บ้านริมคลองเปรมประชากรหลังวัดดอนเมือง ก็เป็นที่อาศัยของชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์ และชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ ซึ่งได้รื้อบ้านทั้งหมดรวมหนึ่งร้อยหกสิบแปดหลัง ตอนนี้ก็มีการเดินหน้าก่อสร้างเขื่อนริมคลองนะครับแล้วก็มีการปลูกบ้านใหม่โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนโยบายจัดการน้ำน้ำไม่ท่วมลดเร็ว เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยความร่วมมือจากสำนักการระบายน้ำ สำนักงานเขตดอนเมืองสถาบันพัฒนาชุมชน หรือว่าพอช.และกองทัพภาคที่หนึ่ง ชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์หลังวัดดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพซึ่งเป็นชุมชนแรกในเขตดอนเมือง ที่มีการก่อสร้างบ้านตามแนวทางโครงการบ้านมั่นคง ได้มีการก่อสร้างเขื่อนพร้อมสร้างบ้านมั่นคง เมื่อทางภาครัฐได้เข้ามาปรับปรุงมีการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วม ปรับสภาพน้ำในคลอง ได้เข้ามาทำความเข้าใจกับชาวชุมชนถึงการทำงานมีการรื้อบ้านที่ลุกล้ำและผิดกฎหมาย พร้อมปลูกสร้างบ้านหลังใหม่ให้ชาวชุมชนได้อยู่อาศัยอย่างถูกต้อง โดยชาวชุมชนได้รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นสหกรณ์ ผ่อนบ้านเป็นรายเดือนและทำสัญญาเช่าที่ดิน ตัวบ้านที่มองเห็นนะครับก็จะเป็นแบบสองชั้นนะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ การผ่อนโดยทั่วๆไปนะที่ผมพอทราบก็คือประมาณ สองพันแปดร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้ ก็มีบ้านบางหลังนะครับที่ไม่ได้รื้อย้ายออกไป ก็ต้องมาพูดคุยแล้วต้องใช้เวลาหน่อย การสร้างเขื่อนริมคลองนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองลาดพร้าวหรือคลองเปรมประชากรก็ไม่ได้สร้างได้เร็วตามใจนึก ก็มีปัญหามากมาย ในการที่จะให้ผู้ที่ลุกล้ำริมคลองนะครับรื้อย้ายออกไปก็ต้องใช้เวลาพูดคุยเจรจา จนถึงที่สุดนะครับคงต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย ล่าสุดนะครับได้มีการก่อสร้างบ้านเสร็จแล้วเป็นบางส่วนนะ บางหลังก็ได้รับมอบทะเบียนบ้านแล้ว ต่อไปก็จะเป็นชุมชนที่มีคลองสวยน้ำใสบ้านมั่นคง ชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์และชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ